เราจัดตลาดแก้วหน้าม้ามาจุดประสงค์ก็คืออยากให้ละครพื้นบ้านหรือละครจักรวงศ์เนี่ยนะครับ เข้ามาได้ใกล้ชิดแล้วก็เหมือนเราจะข้างหลังเราจำลองฉากที่เป็นในละครเนี่ยนะครับ ออกมาให้คนได้ถ่ายรูปกัน ที่สำคัญก็คือเราจะมีอาหารที่เป็นอาหารไทยๆโดยได้รับ ความร่วมมือจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็สถานที่ก็คือ MBK กับ Paradise Park นะครับ ในการให้สถานที่เราจัดในครั้งนี้ครับ ก็เหมือนจำลองละครว่าตลาดคือในละครเนี่ยนะครับ มันจะมีพระราชวังแล้วก็ ประตูวังและนอกวังเนี่ยก็จะเป็นตลาด อยากจะจำลองตลาดหน้าวังเนี่ยให้คนเนี่ยเข้ามาได้สัมผัส อาหารโบราณอย่างเช่น ขนมโบราณโบราณนะครับ เป็นขนมดอกโสนอย่างเงี้ย ก็จะมีให้ชมในงาน จะมีได้ชิมในงานเงี้ยครับ
อย่างละครจากวงเตรียมลงแพลตฟอร์มอื่นๆบ้างไหมคะเพราะว่าณปัจจุบันนี้แพลตฟอร์มเยอะมากมายเลยบางคนไม่ดูทีวีกันแล้ว
ครับปัจจุบันเนี่ยละครจักรวงศ์หรือละครพื้นบ้าน เราได้ทำแบบสอบถามออกไปแฟนๆละครก็ได้ตอบมา เพราะว่าเราฟังเสียงของผู้ชมเป็นหลักนะครับ แล้วก็เราก็เอามาปรับปรุงนะครับ ส่วนการช่องทางการรับชมเนี่ยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ เราก็ปรับไปตามเทคโนโลยี ซึ่ง ละครพื้นบ้านหรือละครจักรวงศ์เนี่ย ก็ จะตอบสนองกับผู้ชมที่แสดงความต้องการเข้ามา
ที่จริงมันมีผลกระทบต่อละครพื้นบ้านของเราไหม
หมายถึงว่า
คนไม่ค่อยดูทีวีกันแล้วอะไร
ช่องทางการรับชมใช่ไหมครับ
ใช่
ช่องทางการรับชมตอนนี้เรามีทั้ง YouTube แล้วก็ชมได้ทาง Facebook นะครับสามเสียน แล้วก็จะมีต่อไปก็เราจะมีเว็บไซต์ที่เป็นแพลตฟอร์มหลักของสามเสียน ซึ่งเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยครับเราก็ได้ปรับปรุงไปตามช่องทางการรับชม จะรับชมได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถชมได้ในมือถือของทุกๆคนครับในทุกๆเวลา
อย่างเราด้วยความที่เราอยู่กับละครมาทั้งชีวิตเนี้ยพอณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปมันมีผลกระทบหรือผลกระทบทางการทำงานกับจิตใจเรายังไงบ้าง
คือการทำงานเนี่ยพวกเราทุกคนที่เราทำงานละครจักรวงศ์เนี่ยเราสนุกไปกับการทำงานนะครับ แล้วก็เราฟังเสียงของประชาชนว่าต้องการให้เป็นยังไง เพราะทุกคนเขาก็รักนิทานไทยกัน เราอยากจะตอบสนองตรงจุดนี้ครับ ส่วนช่องทางการรับชมเนี่ยเทคโนโลยีที่ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับ เราก็ปรับไปตามช่องทางการรับชมนั้นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นการ transform ไอ้ตัวช่องทางการรับชมไปตามที่เปลี่ยนแปลงไป ก็จะมีตัวแพลตฟอร์มหลักของสามเสียนซึ่งกำลังสร้างอยู่กำลังจะเสร็จในเร็วๆนี้ครับสามารถรับชมหนังเก่าๆของสามเสียนหรือจะเป็นหนังใหม่ๆหรือเป็นหนังที่ไม่ได้ออกอากาศอย่างเงี้ยก็ได้รับชมได้ทางแพลตฟอร์มของสามเสียน
ไม่มีผลกระทบต่อเราไหมครับกับสิ่งที่โลกมันเปลี่ยนไป
กระทบเยอะไหมคะ
คือถ้าสมมุติว่าก่อนหน้าที่จะปรับปรุงนะครับมันกระทบครับแต่ว่าเราก็ปรับไปตามที่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปผมคาดว่าก็แฟนๆก็ให้กำลังใจในการรับชมมาพวกเราก็มีกำลังใจในการปรับปรุงงานเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ให้รับชมในช่องทางที่ง่ายยิ่งขึ้น ครับ
อย่างในเรื่องของ CG เรา ยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนจะจับตาตรงนี้อย่างนับผีอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ CG ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีพวก AI เข้ามาค่อนข้างผสมกับงานที่เป็น 2D หรือ 3D Effect นะ ก็สามารถ ทำทุกอย่างเนี่ยได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นนะครับก็พวกเราก็พยายามพัฒนากันต่อๆไป ส่วนเรื่องราวเนี่ยหลายคนก็บอกว่าไม่อยากให้ทำละครที่มารีเมคใหม่มากนักอย่างแก้วหน้าม้าเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่4ครับ ผมก็บอกว่าต้องขอโทษที่ไม่ได้ทำเรื่องใหม่จริงๆแต่ว่าขอให้กำลังใจพวกเราด้วยเพราะว่าในทุกๆ10 ปีเนี่ยเรื่องที่เป็นหลักๆเราอยากจะทำให้เด็กที่อายุ10 ขวบขึ้นไปเนี่ยได้รับชมก่อนซึ่งก็ทำแบบกระชับเลยแล้วก็จากนี้ไปละครก็จะไม่ค่อยยาวครับก็คือจะกระชับมากยิ่งขึ้น
สักกี่ตอนครับกระชับ
กระชับผมกะว่าประมาณสัก20 กว่าตอนก็ประมาณ3 เดือนกว่า
เมื่อก่อนสิ
เมื่อก่อนร้อย
ๆเคยยาวที่สุดก็สังทองประมาณ100 กว่าตอน
ใช่แล้วทำไมถึงอยากให้มันสั้นลงทั้งที่มันก็ยังมีแฟนตรงนั้นอยู่
คือเราทำแบบสอบถามออกไปอะครับผู้ชมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาอยากจะดูอะไรที่มันเร็วทันใจนะแล้วก็เหมือนตอบสนองอย่างในแก้วหน้าม้าอย่างเงี้ยแก้วหน้าม้าเสียใจที่พระปิ่นทองไม่รัก ก็ ร้องไห้ฟูมฟายถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าก็ร้องไห้ฟูมฟายไปแต่เวอร์ชั่นเนี้ยก็จะมีว่าหยุดร้องไห้ไปรักษาคนป่วยก่อน
สู้คนอย่างนี้เหรอ
สู้คนให้เหมือนกับปัจจุบันที่เรารู้สึกว่าชีวิตเรามันต้องสู้นะ
อ่า
แล้วก็จะมียายมายุบอกไม่ได้นะเรายอมไม่ได้เราต้องเข้าไปอะไรเงี้ยก็ผูกกลับมาในเรื่อง
ต้องให้ผลทำไมให้ผลไหมว่าทำไมมันต้องให้กระชับเพราะปกติถ้าเป็นร้อยตอนมันก็ยังดึง
ดึงคนดูดึงเรตติ้งได้เยอะเลย
เรตติ้ง
ใช่ครับ เรตติ้งเนี่ยเราสามารถทำเรื่องใหม่ๆไปก็ได้แต่ว่าผมสำหรับเราเองเรายังรู้สึกว่าเราจะดูอะไรที่มันยาวๆไปเราอยากเปลี่ยนเหมือนกันเราก็ไม่อยากที่จะดูอะไรไปยาวๆบางทีสมัยเนี้ยโซเชียลเราจะเปลี่ยนช่องง่ายมากเลยไถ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้ารู้สึกว่ามันยืดยาวมันไม่ทันใจมันไม่ เหมือนละครแนวตั้งกันนะครับ
อ่ะ
มันจะต้องแบบว่าทันใจ
อันนี้แก้ว
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า เราเอาบทประพันธ์เก่ามาทำอันนี้มันเสียงตอบรับยังไงกับบทประพันธ์ใหม่ที่จะทำมันมี
เสียงบทประพันธ์เก่าเนี่ยเอามารีเมคใหม่เนี่ยเราจะมีสลับเป็นบางช่วงสำหรับละครเรื่องที่อยากให้เด็กๆได้ชมกันนะครับ แต่ว่าละครใหม่เนี่ยเราก็เตรียมพร้อมศึกษาไว้หลายเรื่องที่ยังไม่เคยรับชมไม่เคยสร้างมาก่อนเนี่ยครับเรื่องเป็นนิทานไทยที่ไม่ได้แต่งขึ้นมาเองใหม่เป็นคนโบราณที่แต่งเอาไว้ครับแล้วเราก็นำ มาสร้างแล้วเอานำมา ให้เป็นสมบัติของประเทศเราเป็นนิทานสมบัติของนิทานประเทศเรา
จะเริ่ม20กว่าตอนนี่ตอนไหนคะเรื่องอะไรคะ
แก้วหน้าม้าเนี่ยครับ
เรื่องแรก
แก้วหน้าม้านี้ไม่ได้ยาวมากกระชับทุกอย่างจะกระชับมาก สังเกตได้ว่าเราไม่มีตอนช่วงเด็กเลยคือเราโตขึ้นมาพระปิ่นทองกับ นางมณีรัตนาก็เจอกันในฝันเลย
ก็คือเจอว่าวเลย
เจอเลยครับ
หมายถึงใช่ไงมันต้องเจอมาเก็บว่าวไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไม่มีการเลี้ยงแต่เด็กตอนนั้นไม่มี
ไม่ตั้งแต่เด็กเลยครับ
เพราะเมื่อก่อนเด็กทุกเรื่องเนาะ
ครับก็จะมีเด็กมี
อย่างเมื่อกี้พูดถึงละครแนวตั้ง ด้วยความที่บริษัทของเราทั้งหมดคือเริ่มจากฟ้ามีตาแหละเขาก็มองฟ้ามีตาคือต้นฉบับของละครแนวตั้งตรงนี้เราอยากคิดว่าเอามาเป็นละครแนวตั้งไหมเพื่อที่จะ
มีครับก็คือพอแพลตฟอร์มของสามเสียนขึ้นแล้วครับเราก็จะผลิตละครที่ไม่ได้ออกอากาศด้วยแล้วก็มีทางเลือกให้เลือกชมละครนิทานไทยเรื่องต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนละครที่เป็นร่วมสมัยก็มีให้ชมกันก็ยังอยากบอกผู้ชมว่ารอติดตามชมแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราจะพัฒนาตาม ความต้องการที่เราได้ทำแบบสอบถามออกไป
คือทำละครสั้นออกในแพลตฟอร์มช่องของเรานะคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ออกทางช่อง7สีด้วยครับช่อง7 HD
ถ้ามีที่อื่นติดต่อมาไหมครับเพราะตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มทั้ง Netflix มีอะไรเยอะให้เราอยากไปทำไหมครับหรือว่ายังไง
เราอยากทำคอนเทนต์ที่เป็น ปัจจุบันเนี้ยครับเป็นหลักแล้วก็จะมีคอนเทนต์แนวตั้งที่แบบดูแล้วกระชับฉับไวดูแล้วก็ขัดอกขัดใจอยากจะดูต่อให้จบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราพวกเราก็จะตอบสนองตรงนี้ วันข้างหน้าอันที่เป็น แนวตั้งอาจจะ คนดูมาแรมปีแรมหลายปีอยู่ก็อาจจะเริ่มเบื่อและอาจจะมีแนวทางใหม่ในการที่จะนำเสนอละครที่มีแพลตฟอร์มบนแพลตฟอร์มเราที่มันมีความแตกต่างออกไป